ปีกุนหรือปีหมู เป็นนักกษัตริย์ลำดับสุดท้ายใน 12 นักกษัตริย์ สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความโชคดี และความสุขที่เรียบง่าย คนที่เกิดปีนี้มักมีจิตใจอ่อนโยน จริงใจ และพร้อมแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนรอบข้าง จุดเด่นของปีกุนคือความอบอ้อมอารี และความสามารถในการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น พวกเขามักเป็นที่รักของเพื่อน ครอบครัวและสังคม เพราะมีเสน่ห์ในความจริงใจและความเป็นมิตร อีกทั้งเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และเชื่อว่าความสุขสามารถเกิดขึ้นได้จากสิ่งเล็กๆรอบตัว พลังของปีกุนยังสะท้อนถึงโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง จึงมักมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ข้อเสียคือบางครั้งอาจใจดีเกินไป หรือวางใจคนอื่นง่ายเกินไป จนถูกเอาเปรียบได้โดยไม่รู้ตัว หากรู้จักใช้พลังเมตตาควบคู่กับการวางขอบเขต ก็จะยิ่งทำให้พลังนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การเสริมพลังของคนปีกุนสามารถเลือกใส่เสื้อผ้าโทนชมพู ฟ้าและเขียวอ่อน เพื่อเรียกพลังแห่งความสุขและโชคลาภเข้ามาในชีวิต ดังนั้นปีกุนจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของหมูผู้แสนอุดมสมบูรณ์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆอย่างแท้จริง ติดตามความเชื่อที่น่าสนใจไปพร้อมกับเติมเต็มพลังบวกได้ทุกวันที่ช่องสาระเด็กมูนะครับ